มาพี่เร็ว เปียก เปียกปานใดก็ออกเนาะเฮาเนาะ เปียกก็ออกก็หาเที่ยว เปียกปานใดก็ออกหาเที่ยว เสียงนก เสียงนกหาหม่องนอน หารังนอน เสียงนกหารังนอนนะ หมีน้อยเอ้ย จ้า เสียคราวเดียวก็ขึ้นหญ้าก็ได้ โอ้ย นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เขี้ย เขี้ยนั่น เขี้ยตำแยพี่น้อง ตำแยนั่นแหม สิได้มาหา สิหาเหง้ามันสับออกพี่น้อง บ่ได้ดอก ปล่อยไว้นี่ โอ้ย คนย่างไกลก็คันหมด หมีสิไปไสอะหมี หมี ใช่ล่ะ ไปหยังหั่นน่ะ ไปสิไปหยัง โอ้ โอ้ พี่น้อง <laughs> บัดพุ้นน่ะขี้ฝ้า ตะเว็น คราวเดียว เอา มันคือมืดแท้ คราวเดียว คราวเดียวกันไป แต่ว่าทางพุ้นน่ะตกหนักแล้วพุ้น ทางพุ้น ตกหนักละทางนั้น ออกมาสูดอากาศแม่นบ่ ติ ออกมาสูดอากาศติ หางเพิ่นก็เป็นพัวอยู่พี่น้อง เป็นพัวจั่งใด๋ <laughs> คือจั่งฝอยอะพี่น้อง หางเพิ่นน่ะ เบิ่งหางเพิ่น หางเพิ่นคือฝอยอะพี่น้อง ต่อลม ลมถ่อ <laughs> เอ้า มีรถมาทางนี้อยู่ อ่ะ เข้ามาเด้อ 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 บ่ย้านรถเพิ่นนี่ บ่ย้านรถเลยเพิ่น เบิ่งหางเพิ่น ปานไม้กวาด <laughs> หางเพิ่นปานไม้กวาด กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้อง ออกมาหาย่างเล่น มา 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 นั่น เสียงเขานั่นกันอยู่พุ้น มา หางเพิ่นพี่น้อง เบิ่ง เอาหาง เบิ่งหางคักๆ ก็ โอ้ย เอาหาง <laughs> หางเพิ่นนะ หางเพิ่น กันไม้กวาดรถ เบิ่งอากาศข้างนอกพี่น้อง ลมดีอยู่ ลมดีอยู่พี่น้อง แล้วพอไปไวล่ะ ขี้ฟ้าก็ได้ แล้วพอไปไวล่ะ โอ้ มันมืดตัวละเนาะ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ มืด มืดโพด หาเที่ยวซะแล้วบาดนี้ กินข้าวแล้วอะพี่น้อง หาเที่ยวเด้นั่นน่ะ หมาน้อยเพิ่นมีอยู่หลายโต สี่โต สามโต สี่โต พี่น้อง หมาน้อยๆ ตัวดำๆ ก็อยากไปเล่นนำหมาน้อย <laughs> อยากไปเล่นนำหมาน้อยเพิ่น นะ เขาบ่ออกมา เจ้าของก็ย่างขึ้นมา ลม มาเด้อ มาเด้อ มา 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 ลมไหม ลม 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เบิ่งมาฮอดจบคลิป คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ